ผมนักพยากรณ์ดวงดาว ผมขอเปิดดวงเมืองและวิเคราะห์โชคชะตาของประเทศไทย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทยโบราณที่ใช้วันสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นจุดตั้งต้น คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เวลา ศูนย์หกจุดห้าสี่ น นะครับ พยากรณ์ดวงเมืองประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีแห่งการปฏิรูปและการปรับตัวครั้งใหญ่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นปีที่ประเทศไทยอยู่ภายใต้อิทธิพลของดวงดาวที่เน้นไปที่การปฏิรูป การชำระล้าง และการปรับโครงสร้างเพื่อเข้าสู่ยุคใหม่ เป็นปีที่ทุกอย่างอาจดูนิ่งและอึดอัด แต่เป็นความนิ่งที่อยู่ระหว่างการก่อร่างสร้างสิ่งใหม่ หนึ่ง ด้านการเมืองและบ้านเมือง ภาพรวม การเมืองจะยังคงอยู่ในช่วงของการประคองสถานการณ์ และการขัดแย้งเชิงนโยบายอย่างต่อเนื่อง แต่จะมีแนวโน้มที่ความชัดเจนในการบริหารจะเริ่มปรากฏขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปี ความท้าทายมีเกณฑ์ที่ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความหนักแน่นและกฎหมาย จะส่งผลต่อดวงเมืองอย่างเข้มข้นทำให้เกิดการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวด หรือการปรับโครงสร้างองค์กรใหญ่ของรัฐ อาจมีความตึงเครียดเรื่องการกระจายอำนาจ หรือการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ยังไม่จบสิ้น เหตุไม่คาดฝันในทางไม่ดี มีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายทางการเมืองครั้งใหญ่ ในช่วงต้นปี มกราคมถึงเมษายน ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งของคนในเครื่องแบบ หรือการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ของประชาชนในวงกว้าง แต่จะไม่บานปลายจนควบคุมไม่ได้
สอง ด้านเศรษฐกิจและการเงิน ภาพรวม เศรษฐกิจยังคงต้องสู้กับปัญหาหนี้สินครัวเรือน และความผันผวนของอัตราดอกเบี้ย โชคดีที่ดวงเมืองมีแนวโน้มที่จะได้รับการสนับสนุนจากต่างชาติ หรือการลงทุนขนาดใหญ่จากนอกประเทศเข้ามาประคอง โอกาส ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสีเขียว พลังงานสะอาด และการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ จะได้รับอานิสงส์จากดวงดาว และเติบโตอย่างก้าวกระโดด คำเตือน ระวังความผันผวนของตลาดหุ้น และการเงินแบบดิจิทัล ที่อาจมีการปรับฐานครั้งใหญ่ นักลงทุนควรใช้ความระมัดระวัง และไม่โลภจนเกินไป สาม ด้านภัยพิบัติและสิ่งแวดล้อม ภาพรวม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีเกณฑ์ที่ต้องระวังภัยจากธาตุน้ำและธาตุลมที่รุนแรง ภัยจากน้ำให้ระวังน้ำท่วมใหญ่ หรือฝนที่ตกหนักผิดปกติในช่วงฤดูฝน โดยเฉพาะในพื้นที่ราบลุ่มและภาคใต้ ประชาชนในพื้นที่เสี่ยง ควรเตรียมพร้อมรับมือน้ำท่วมที่กินเวลานาน ภัยจากลม มีโอกาสเกิดพายุฤดูร้อน หรือวาตภัยที่มีความรุนแรงผิดปกติ อาจส่งผลต่อภาคเกษตรกรรม และโครงสร้างพื้นฐาน
ข้อแนะนำการเตรียมตัวรับมือสำหรับประชาชน ด้านการเงิน เน้นความมั่นคง ลดหนี้หรือออมเงิน ควรเน้นการรักษาสภาพคล่อง และพยายามลดภาระหนี้สินที่ไม่จำเป็น กระจายความเสี่ยง ไม่ควรฝากความหวังไว้กับการลงทุนประเภทเดียว ควรแบ่งเงินไปลงทุนในทรัพย์สินที่มีความมั่นคง เช่น ทองคำหรืออสังหาริมทรัพย์ ด้านการใช้ชีวิต เน้นการปรับตัว พัฒนาทักษะใหม่ เนื่องจากมีการปฏิรูปโครงสร้างในหลายภาคส่วน การพัฒนาทักษะดิจิทัล และทักษะที่ใช้เทคโนโลยีจะช่วยเพิ่มโอกาสในการทำงาน สติและอารมณ์ หลีกเลี่ยงการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความขัดแย้งทางการเมือง หรือความขัดแย้งทางสังคม เพราะอาจนำมาซึ่งปัญหาที่ไม่คาดฝัน ให้เน้นการมีสติและประคองตนเองให้ผ่านพ้นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงไปให้ได้ ด้านการป้องกันภัย ตรวจสอบบ้านเรือน ผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วม ควรเตรียมการป้องกันน้ำท่วมให้พร้อมก่อนเข้าสู่ฤดูฝน และระวังความเสียหายจากลมพายุต่อบ้านเรือนและทรัพย์สิน สรุป ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นปีที่ต้องใช้สติปัญญาและความอดทนเป็นอย่างสูง ในการนำพาชีวิตผ่านความผันผวนไปให้ได้ แต่เมื่อพ้นช่วงแห่งการปฏิรูปนี้ไปแล้ว ดวงเมืองจะเริ่มเข้าสู่ความเจริญรุ่งเรืองที่มั่นคงและยั่งยืนยิ่งขึ้นครับ ขอให้ทุกคนมันเรียนรู้เรื่องราวรอบตัวที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วตามยุคสมัย ที่เทคโนโลยีได้ถูกพัฒนาอย่างก้าวกระโดด และพัฒนาทักษะส่วนตัวในสิ่งใหม่ๆ ให้พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าในทุกจังหวะ เมื่อเวลาที่เหมาะสมและโอกาสที่ดีได้มาถึง เราจะนำเรื่องราวของดวงชะตา ข้อควรระวัง ปีชง และคำแนะนำดีๆ มานำเสนอ เพื่อให้ท่านได้ทราบล่วงหน้าในทุกสัปดาห์ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมก้าวเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปด้วยกันครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ได้กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้เราเสมอมาครับ ขอให้ท่านมีความสุขทั้งกายและใจ การงานมั่นคง การเงินร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ ของชีวิตอย่างราบรื่นด้วยเถิน